อยากกินน้ำบ่ ใช้ต้มยำมะตูม การมะละกอจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อจ้าพี่น้องมากินซุปมะเขือหรือว่าเนียงมะเขือเด้อจ้าพี่น้องอันนี้กับผักเฮากับ อันผักตำลึงลวก นี่นิดเดียวกับ ใบมะละกอลวกจ้าแล้วก็มาถั่วพูมาจากพี่น้องมากินนำกันข้าวเหนียว ว่าแล้วก็คุยเลย คำโป่งๆอยู่เลย นี่ อยากกินน้ำบ่ อืม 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 ใช้ต้มยำมะตูม อืม อืม ไหนล่ะ อันนี้กาบหมู การมะละกอจ้ะพี่น้อง อืม อืม ขมเนาะ อืม อืม แป๊บนึง ร้านข้าว หมักตำลึงกะ เก็บอยู่ริมรั้ว <laughs> แค่นิดเดียว อืม อืม ใบมะละกอเนาะ ยกข้าวเหนียว ขม ขมมาก เออ อืม สวัสดีจ้า